สวัสดีครับ นี่คือรายการ DS Tour Taste Talk ครับ
ช่วงแรกของรายการ
DS Tour เราจะพาทุกท่านไปพบกันที่
เอเชียทีคครับ
ครับรายการในช่วงที่ 2 DS Taste ครับ
ครับเราจะพาไปชิมนะครับข้าวหน้าไก่5แยกที่ห้องอาหารบุญเลิศกันนะครับ
และนี่คือช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง DS Talk
วันนี้เราจะพาไปพบกับข้าราชการคนหนึ่งครับ ซึ่งประสบความสำเร็จในการงาน
สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกันในช่วง DS Tour นะครับ ซึ่งวันนี้เราพาท่านมาที่เอเชียทิกนะครับเอเชียทิกเราก็คงรู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เรามาพูดประวัติกันคร่าวๆกันดีกว่า ในคริสตศตวรรษที่ 18 นะครับ สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ สมัยนั้นสมัยที่ชาติตะวันตกเข้ามาในแถบเอเชียเยอะขึ้นนะครับด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริต้องการให้ประเทศเรามี ความเจริญทัดเทียมกับต่างชาตินะครับ จึงได้ผูกสัมพันธไมตรีกับชาติเดนมาร์กสร้างท่าเรือแห่งนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังคงเหลือสิ่งก่อสร้างในอดีตหลงเหลืออยู่นะครับ เราไปพบกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ครับ และนี่คือหลุมหลบภัยเก่านะครับ ในสมัยสงครามโลกโกดังอีสเอเชียติกแห่งนี้เคยถูกญี่ปุ่นใช้เป็นฐานที่มั่น และใช้เป็นคลังแสงนะครับ จึง ยังคงหลงเหลือโกดังไว้มากมายนะครับ แล้วก็ ในโกดังนี้ญี่ปุ่นเคยขนเพชรพลอยและสมบัติที่ขุดได้จากกาญจนบุรีมาเก็บไว้ที่นี่ด้วยครับ
พูด
เอาแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ DS Tour แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสภาพปัจจุบันนะฮะของ เอเชียทีคในปัจจุบันนะฮะว่ามีเป็นยังไงนะฮะก็ตามผมมาเลยครับ เนี่ยครับจะเห็นนะฮะว่านี่คือโกดัง1ตอก1นะครับ ก็จะมีขายของ มากมายครับ จะเป็นร้านต่างๆ ไม่ว่าจะร้าน souvenir ขายของให้แก่ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับสภาพเอเชียทิกในปัจจุบันนี้ที่ผมได้พาทุกท่านไปเที่ยวชมมาอย่างคร่าวๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงนะฮะจากในอดีต ซึ่งเป็นเพียงแค่ท่าเรือเก่าๆ เป็นที่โกดังเก็บของเก่าๆนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันนี้ เอาละครับแล้วก็ช่วงนี้ก็หมดเวลาของ DS Tour แล้วนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ต่อไปเป็นช่วง DSK นะครับ ทางผมนะครับจะพาไปร้านอาหารที่แนะนำไว้นะครับ จะอร่อยแค่ไหนตามมาดูเลยครับ ครับพอมาถึงกันแล้วนะครับสำหรับห้องอาหารพูลเลอร์นะครับ
ครับขณะนี้เราก็อยู่ในห้องอาหารพูลเลอร์แล้วนะครับ แล้วก็คือนี่ก็คือเมนูหลักของร้านนะครับ ข้าวหน้าไก่นั่นเองครับผมจะเห็นว่ามีสีสันแปลกตาน่ารับประทานดีนะครับผม ครับและในร้านนี้นะครับ ไม่เพียงแต่มีแต่เพียงแต่ข้าวหน้าไก่นะครับ ยังมีเมนูอื่นๆอีกครับ เช่นบะหมี่เกี๊ยวมีตั้งแต่บะหมี่หมูแดงบะหมี่ปูบะหมี่หน้าไก่ก็มีนะครับ แล้วก็มีผัดเปรี้ยวหวานข้าวผัดเมนูพื้นฐานทั่วไปก็ยังมีอีกด้วยครับ และนี่ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาชิมกันครับ
เป็นไงบ้างครับ
รสชาติสุด ยอดมากเลยครับ
ครับสำหรับร้านนี้นะครับ ก็เปิดมาเกือบ100 ปีแล้วครับ เปิดมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ที่มีกองทัพญี่ปุ่นนะครับ เข้ามาไทยครับ โดยร้านนี้นะครับ ก็เปิดมาตั้งแต่รุ่นปู่ของคนขายเลยนะครับ ตอนแรกนะครับก็จะขายข้าวหน้าไก่เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ตอนหลังนี้ก็มีการ ขายอย่างอื่นแทนนะครับ พวกแบบข้าวผัดบะหมี่อะไรอย่างนี้นะครับ คนส่วนมากนะครับ ก็จะสั่งข้าวหน้าไก่นะครับบะหมี่ไก่ข้าวผัด ไก่กันนะครับ ส่วนความพิเศษของข้าวหน้าไก่ของที่นี่นะครับเขาก็จะใช้แบบน้ำมันนะครับราดลงไปให้เดือดก่อนแล้วค่อยใส่ไก่ ใส่ไข่แล้วก็แป้งลงไปนะครับ ซึ่งเป็นความพิเศษของข้าวหน้าไก่ของที่นี่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
เราอยู่กับรายการ DS Talk นะครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะพามาพบกับท่านดร.สมบูรณ์โฆสิตานนท์นะครับ ผู้อำนวยการ สำนักงานทรัพยากรธรณีเขต1ลำปางนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านจะได้ นำข้อคิดแล้วก็วิธีดำเนินการมาให้พวกเราฟังนะครับ คำถามแรกเลยดีกว่าครับ งานทรัพยากรธรณีนี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ทรัพยากรธรณีก็คือทรัพย์สินที่มีอยู่บนโลก งานของกรมทรัพยากรธรณีก็คืองานที่เราต้องบริหารจัดการทรัพย์สินที่มีอยู่บนโลกมาใช้ประโยชน์กับให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์ของเราให้มากที่สุด ซึ่งกรมทรัพยากรธรณีเรามีภารกิจหลักอยู่4ด้านครับคืออันแรกก็คือในเรื่องของการสืบเสาะค้นหาข้อมูลธรณีวิทยา อันที่สองก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรธรณีให้เกิดประโยชน์กับปวงชนมากที่สุด อันที่สามก็ในเรื่องของการอนุรักษ์และคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ซึ่งก็เป็นทรัพยากรธรณีอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน และอันสุดท้ายก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมและธรณีพิบัติภัยเพื่อ ความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ครับ แล้วในการทำงานเนี่ยครับ มันมีในหลายรูปแบบนะครับ มันมีอุปสรรคอะไรบ้างครับ
อุปสรรคในการทำงานนั่นก็คือในเรื่องของ คน นะ คนก็คือตัวเราเองนะตัวเราเองหนึ่งเราต้อง อันแรกเราก็ต้องมีสภาพร่างกายที่พร้อม มีจิตใจที่พร้อมที่จะทำงานครับถ้าร่างกายเราไม่พร้อมจิตใจเราไม่พร้อมเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานให้สำเร็จ อันที่สองก็ในเรื่องของผู้ร่วมงาน ผู้ร่วมงานเราก็จะต้องมีความ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมงานของเราครับจึงจะทำให้การทำงานเป็นทีมได้สำเร็จ อันที่สามในเรื่องของ อุปกรณ์นะครับในการทำงานอุปกรณ์เราต้องพร้อมถ้า ส่วนใหญ่เราก็จะเจอปัญหาอย่าง ส่วนใหญ่เราก็จะเจอปัญหาก็คือในเรื่องของสภาพร่างกายสภาพจิตใจของเราไม่พร้อมก็จะทำให้งานของเราไม่สำเร็จอันที่สองก็คือในเรื่องของ ผู้ร่วมงานไม่มีใจให้กับการทำงานการทำงานของเราก็ไม่สำเร็จอันที่สามก็คือถ้าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เราไม่ดีการทำงานของเราก็จะ สำเร็จเป้าหมายได้ยาก
ครับ ถ้าอุปสรรคเยอะขนาดนี้อะไรเป็นแรงผลักดันที่ทำให้มันมีถึงวันนี้ครับ
แรงบันดาลที่หรือว่าแรงผลักดันที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้นั่นก็คือความตั้งใจที่จะทำให้ งานของเราเป็นประโยชน์กับ สังคมเป็นประโยชน์กับประเทศชาติให้มากที่สุดโดยที่ เราไม่มุ่งหวัง หรือว่าไม่มีความเห็นแก่ตัวก็จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำงานให้สำเร็จได้ง่าย
ครับแล้วดรสมบุญมีแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครับ
ก็จะประสบ ผลสำเร็จใน ชีวิตได้หนึ่งเราก็ต้องมีความพร้อมที่จะทำงาน ครับอันที่สองเราก็ต้องมีความมุ่งมั่น ครับที่จะทำงานให้สำเร็จ อันที่สามก็คือ เราจะต้อง รู้จักเรียนรู้ ว่างานที่เราทำนั้นมันมีวิธีการอย่างไรเราก็จะต้องปฏิบัติตาม ข้อกำหนดในการทำงานนั้นให้ ถูกต้อง เที่ยงตรงมันก็จะทำให้งานได้สำเร็จ
ครับและสุดท้ายนะครับมีอะไรจะฝากไว้ถึงกับเยาวชนรุ่นหลังไหมครับ
ก็อยากจะให้ เยาวชนรุ่นหลัง ลอง คิดดูว่าในการที่จะทำงานให้สำเร็จนั้นนะมันจะต้องมี การเรียนรู้ในเรื่องของงานนะครับอันที่สองก็ต้องมีความตั้งใจที่จะทำงานให้สำเร็จและอันที่สามก็ต้องมีความจริงใจกับผู้ร่วมงานถึงจะทำงานให้สำเร็จได้โดยง่าย
ครับ ก็ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านดรสมบูรณ์นะครับ ที่สละเวลา มาให้พวกผมสัมภาษณ์นะครับผมครับ ครับ และรายการ DS Talk ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 3 ช่วงรายการนะครับผม ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความบันเทิงความสนุกสนาน แล้วก็ได้รับความรู้ไปบ้างนะครับ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ